เราควรพกถังระเบิดใช่ไหม
จากที่พี่เฟรมทำอะไรให้มันเกิดขึ้นอย่างนั้นไปแล้วผมก็คิดอยู่ว่าควรพกดีไหม เฮ้ยเฮ้ยพี่จุดทำไม
<laughs> มันดับได้มันดับได้
พี่ดับไง
<laughs> เห็นปะ
พี่ดับไงอ่ะ
คลิกไงคลิกขวา ชั้นล่างมันจะปลอดภัยไหมตรงเนี้ยตรงห้องนอนเนี่ย
มันผมว่ามันก็ปลอดภัยนะถ้าแบบไม่ได้โดนยิงท้ายเรือ
มันระเบิดแรงไหม
อ้าวพี่ระเบิด
ลองปะลองปะ
จะลองจุดถังหนึ่งเหรอ คือกูดีเลย
เดี๋ยวลองถังนี้ก่อนก็ได้
ไอ้เพิ่ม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 หนีมากัน
They're going around.
เออไอ้เหี้ยอะไรวะ
พี่อ่ะ
<chuckles>
ไม่แรงขนาดนั้นไม่แรงขนาดนั้นไม่กี่รูเอง
They throw heaven.
ไม่กี่รูก็แย่ละสี่รู มันยกแผงเลยนี่ว่ะ
โอ้ยส่งมาเป็นล้านเลยจะตาย
ใช่ไง
<laughs> ยังไงดีเจอเรือ
<laughs> ตรงไหนอะ
ตรงนู้น ใช่เรือปะวะ มันใช่เรือมันนะเหมือนกอซิลล่าเลย
อาจจะใช่แต่ก็น่าจะไกลอยู่ ผมเอาอาหารไว้ตรงบันไดทางขึ้นนะ
อ้าวเรือเหรอ ไหนอะ
ใช่เรือปะ น่ะที่มันยืนอยู่น่ะ
ก็อดซิลล่าเนี่ยมันหินนะ
เหมือนกอซิลล่าเลย
พี่ครับก็คือป้อมปืนหินใจเย็นนะ
อ้าวเหรอ
เรือ
นะ ว่าแล้วทำไมขยับพังงาลำบาก พังงาแตกไปสามอัน
<laughs>
แรงระเบิดเนี่ยมันยิ่งแรงจริงๆ
ใครทำวะไอ้ปื้มแน่เลย ข้างหน้าแล้ว เชี่ย เฮ้ยมัน เหมือนจะยิงมาปะ เฮ้ยมันซุนเว้ยมันซุนจัดเลยอะแบบมันอ่วมอะ เรือคนอะ ฮึบอืมอืม อืม
ยิงได้ยิงยิงได้ยิงปืนใหญ่ปืนใหญ่เข้าปืนใหญ่เข้าปืนใหญ่เข้าปืนใหญ่เร็ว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 
เฮ้ยไฟไหม้วะ เหี้ยยิงโดน ได้เอ้ยไอ้นี่นี่หว่าไอ้คนก่อนอะจำได้ปะ ตาก่อนอะเออที่มันล่มเรือเราอะ
ใช่เหรอ
โอ้ไปไกลแล้วนี่หว่า มันหนีมันหนี มันหนีไปแล้ว น่ะไฟไหม้เลยนะ
แล้วทำไมมันเอาไปเรือขึ้นอ่ะ
จอดรับเราเหรอ
อย่าบอกนะเฮ้ยเฮ้ย อย่าบอกนะมันจอดขาย
ใช่เหรอ
อ่า เออพี่ สนุกละ
ปืนนี้ไปดีกว่า
เฮ้ยหมอกลงว่ะ
อุ้ยแหลกแหลกแหลก
Reaper อ๋อไม่ได้มาขายของ
Ripper Hideout เนี่ย ใช่มันจอดขายของชัวร์ มันขายสมบัติว่ะสมบัติเราอะ
แต่กูบอกเลยมึงขายไม่ทันเสร็จอะ
<laughs> เอาสมอลงบอกนะ
ก็
เอาคือใส่เลยใช่ปะ
ใส่ดีรออะไรอะ
สมอลงบอกนะ
ได้พี่แต่ดีที่อยู่ในระยะเผาขนไหม วัดเลย อ่ะพี่กะประมาณเอาถ้าอยากปล่อยปล่อยเลย
เฮ้ย
ไปแล้วมันขึ้นไปแล้ว
เฮ้ย
ทิ้งเลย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 
อุ้ยชิบหายละ
<laughs>
ระเบิดถังระเบิดได้ปะ ตรงไหนรั่วอีกไหมเอ่ย เฮ้ยรั่วเต็มเลย เฮ้ย
พี่ซ่อมเรือเลย
เอ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ อ้าวเรือเราอ๋อเรือเราชนตรงนี้แล้ว <laughs> ต้องปล่อยสมอไม่ใช่เหรอวะ
เรียบร้อยพี่เรือล่ม
อยู่ไหนอะเรือมันอยู่ไหน
โอ้ย มานี่เนี่ยดูตรงนี้
เอานี่คือของเราหมดเลยใช่ไหม
โอ้ my
เฮ้ย
What the fuck
god
เรือเล็กอยู่ไหนวะ
โอ้ยมีเรือ
มันเยอะยังอ่ะ
โอ้ยมันเอาไปขายได้ส่วนหนึ่งนี่หว่ามันเหลือของที่ริปเปอร์อะ
มันขายตรงไหนอะ
เอาของเข้าไปขายวันนี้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 
เดี๋ยววางให้
เออเดี๋ยวผมเอาเข้าไปขายก็ได้ <laughs>
<laughs>
อืม
ชนะไฟท์ว่ะ
มันเอาของส่วนหนึ่งไปขายแหละแต่แบบเราก็ได้มาไม่เป็นไรหรอก
โอ้โห
มาแล้ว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 
โคตรเยอะ
เรียบร้อย
เออหยอดแรงไปนิดนึงโทษที
<laughs>
ไม่นิดนะ
โอ้ยพี่เรือจะพังแล้ว
อ้าวเหรอ
อืม
เข้าไปไงอะ เฮ้ย
ติดไม้แล้ว
โอเคคือติดแล้วใช่ไหม
มันดันได้แต่แบบมันต้องขึ้นบนบกกับเรือ แถมเรือมันจะพังแล้วด้วยไม่ต้องทิ้งนี้ได้ประโยชน์
เออปล่อยไปเถอะ ปล่อยแม่งไปงั้นแหละมั้ง
มันออกได้นะ เพิ่ม ไม่เก่งยิงมาใช่ไหม เรือพัง
อ้าวอ้าว เอามันพังเหรอ
โอ้โหแล้วยืนชาร์จพลังอยู่ข้างบนเลยนะ
ก็ผมไม่รู้
ก็บอกอยู่ว่ามันจะพัง
เอ้ามันโดนเหรอผมไม่รู้ เดี๋ยวเราจะไปตีเรือ
พี่ผมว่านี่เรือคนนะไม่ใช่เรือผีอ๋อเรือผีโอเค
อ่า เรือผีเรือผีเรือผี
เตรียมยิงเลยปะหรือยังไง
ยิงดีรออะไร
เอ้ย เอ้ยมันขยับยากจังวะ
ใช้เมาส์หันก็ได้
ยิงเลยนะ
โอ้โหมาไกลเกินบางที
ยิงดิ ไม่ต้องถามยิงเลย
โอ้ย
โอเคไม่
เรือมันไหม้มากเลยแล้วนะ
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไกลเกินไกลเกิน
มันเลยใกล้
เฮ้ยเรือเรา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  ไม่ปะ เฮ้ยรั่ววะ เรือรั่ว
ยิงใต้ท้องเรือมัน
ๆยิงโดนหมดเลย อ๋อลูกกระสุนนะ
มันหนียังอะ
ที่ผมต้องซ่อมพังงาเรือ
เอาดิ ยิงยากจังเฮ้ยหินแล้วเนี่ย โอ้
ไม่โดน
ยิงไม่โดนเลยวะ
มีเว้นช่วง โอ้ยเชี่ย
โอ้ย โอ้โห โดนรัว
เฮ้ยทิ้งสมอหน่อยทิ้งสมอหน่อย เอาไม่ต้องทิ้งละ
ๆอ้าวโอ้โหดีไม่กด
น่าจะจมแล้ว
โอเค
ทิ้งสมอเลยทิ้งสมอเลย
ไม่น่ารอดแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ย ทำไมผียัง
ว่า
ทำไมผีมันยังไอ้นั่นอยู่
เฮ้ยน้ำเต็มใต้เรือเลย
ฮะ
อ๋อพี่อุดเรือพี่อุดเรือแต่พี่ไม่ได้ตักออกโทษที
เรือรั่ว ไม่เรือมันรั่วอีกที
ใช่ แต่ที่คุยกันไว้หน้าที่อุดเรือใครวะ
ไม่ผมมาช่วยยิงไง
กูเห็นมันยืนยิงมันเลยกูอุดเรือกูขับเรือกูอุดเรือกูขับเรือตักน้ำกูทำหมดเลยยิงกันอยู่สองคน
เอ้ย
มันตายไม่นะ ผมโดนลม
ยืน
จม
ยิงฟรี
พี่จมแล้ว โอเค
ยิงฟรีมัน
พี่ผมว่าเราทิ้งสมอเลย
ทำไมอะ
ฉลามไง
เฮ้ย ชิวๆมา ไหนตัวสีอะไรรอบนี้ สีแดงวะยิงสะกิดไปก่อนแล้วกัน
นี่ฉลามเนี่ยตัวมันใหญ่จังวะ
เม็ดหนึ่ง
อ๋อเรียกใหม่เฮ้ยพี่เราเผลอเข้าเกาะโอ้
ทำไมอะ
มันไม่เอาเรา
อดเหรอ
หรือไม่ก็พี่ยิงคอไปเรื่อยดิ ยิงโดนปะ
โดน
เอายิงไปเรื่อย
มาแล้วนี่
มายังไงก็มา
ๆมาใช่ไหมพอ ถ้าเข้าเขตเกาะฉลามมันจะไม่เล่นด้วย แบบพวกของอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ มาโอ้ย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  เดี๋ยวขอลงดำลงมาดูหนังหน้ามันหน่อยแล้วกัน ปึ๊บกระโดด โดนวะ เดี๋ยววะ โอ้โหบางทีก็ใกล้เกินบางทีก็ใกล้เกิน
หน้าตาน่ารักมาก
บางทีก็ใกล้เกิน <laughs> นี่อ่อนให้ด้วยสู้ในน้ำ <laughs>
อืม ต่อให้ฉลาม โอ้ยยิงไม่ถึงเดี๋ยวไปปรับก่อน
แต่มันน่าอ้าปากมาแน่เลย อืม เฮ้ยกระสุนหมด
เอาไอตอนเล็งไอ้นี่มันปรับตรงไหนอ่ะ
เอ๊ะเราใช้แม็กกระทายิงมันได้ปะ
ใช้ได้นะแต่กระสุนกว่า กระสุนโดนมันยากมากเพราะมันว่ายน้ำเร็ว
อ๋อแล้วตอนที่มันพุ่งเข้ามาหา อ้าปากมา
น่าจะได้
ลองดู มาข้างในรอบนี้
ซ้ายซ้ายซ้าย ทำไมผมมีลางสังหรณ์ว่าคาเคนจะมา
โอ้ย บ้าคิดเอง
ลางสังหรณ์ผมไม่ค่อยพลาดเลยพี่
เอ้ยคิดเองคิดเอง
เนี่ยหลังจากเราฆ่าฉลามเสร็จแล้วเราจะเก็บของนะผมพูดเลยมา จริงโอกาสมาเยอะมาก
เออว่ะสมบัติบนเรือแล้วก็มีแล้วเนี่ยเอ้ย อืมหืมไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เอาหมดแล้วด้วย
ราคาแตกเหรอ
เออคาถาหมดละ หมดไปจังวะ
อ้าวกูมานั่งที่อะไร
อืม
ยิงโดนนั่นน่ะ
โดนนะ อ๋อเรียบร้อยเลย
อ้าวผมใช้คาถายิง
โหแสดงว่ามันแรงมากเลยนะ
โอ้โหขึ้นโดดมาเจอนางเงือกเลย
<laughs> รอรับเลย
พี่เห็นปะขวามือเรา
เห็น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 
นั่นแหละ target เรา
นี่ไงนี่ไง
ได้
reload กระสุนให้พร้อม
โอ้
เราจะไปไฟกับมัน
อ้า
<chuckles> เอ้ยไม่อยากไฟกลางทะเลอะใกล้ๆเกาะหน่อยได้ไหมอะ กูไม่อยากไฟกับผีเพราะปลาหมึกอะ ยิงได้
ได้ได้
เอาใบเรือหันไปทางขวาเลย ถ้าจะชนแล้วก็ไฟเลย
ไปเลยก็ได้นะ <laughs> ติดแล้ว
เอ้ยโอ
เชื่อ เราเชื่อมต่อถึงกัน
ไม่เดี๋ยวก็หลุดพี่ระยะ
เอ้า โอ้โห ยิงยิงมัน เลยด้วย
ต้องเกาะอะไร เอาใบเรือหายไปทางไหนพี่ทางขวาทางซ้าย
ช่าง ทางไหนก็ได้
เอาซ้ายดีกว่า
เอ้ยเหี้ย
โอ้ยโอ้โหปิวเลยตกเรือเลย
เลย
เรือผีแม่งยูเทิร์นง่ายเนาะแม่งก็แค่เหมือนแบบ feel แบบกดถอยหลังเบรกแล้วก็เลี้ยวซ้ายอะ
โอ้ shit
<laughs>
เพิ่มช่วยซ่อมเลย น่าจะซ่อมหนักหน่อยนะแผลน่าจะฉกรรจ์ เฮ้ย
ปิดให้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 
พี่ไม่เราต้องเอาสมอขึ้นพี่มาช่วยเอาหน่อย
สมองขึ้นเหรอ
เออเมื่อกี้มันใช้กระสุนเวทยิงแบบทิ้งสมอ หมดยังปึ๊บ
นะ
โอเค
มันอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ย ทางขวาเรือ
ทำไมเรือเราแล่นเร็วอย่าง
นั่นเด็
สปีดโบ๊ทเนี่ย
โอ้กระสุน
ลมอ่ะ
ไม่ใช่นะอ๋อเออว่ะลม โอ้แม่งแม่นมาก
โดนแล้วนะเราอะ
โอ้ แม่นวะ
เป็นเกียวมาเรือผี
โอ้ยโอ้ย มันเจ็บนะ
พี่ไม่อย่าเพิ่งมาซ่อมเรือก่อนมาซ่อมเรือก่อน
เลิกกันนะ เฮ้ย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  ไม่เรือนี้มัน
เรือผีมาเรือผีมา
สู้ยากจังวะ
เรือผีมาพี่เรือผีมายัดยัดหน่อยยัดหน่อยยัดหน่อยยัดยัดเลยยัดเลยเอออะไร
อื
เอาสมอขึ้นมาสมอขึ้น
ม โอ้ยคอเคล็ดเลย
โอ้โห
โอ้ยใบเรือเราแม่งก็ตรงลมตลอดเลยเนาะ
แม่น
เวลาเรือยิ่งเร็วยิ่งใช้วงกว้างในการเลี้ยวไกล โอ้โดนแน่ๆหนึ่งดอกซ่อม
นะ
อืม
ด่วน
โอ้
ๆมันโยนมันยิงทิ้งสมออีกแล้วเหรอ
เฮ้ย ใช่
มีกระสุนเวทเยอะอะ
เรือผีเรื่องกระสุนเวทไม่ต้องห่วง เคยดูแจ็คสเปโร่ไหมอยู่นั้น ของครบอะเรือผี
โอ้ย
ใครยิงอะไรวะ
ยิง
พี่มีเรือ
ฮะ
ไม่ใช่มีเรือมีรูรั่วตรงท้ายเรือ
รู้ว่าตรงท้ายเรือ
อุดแล้วอุดแล้วอุดแล้ว อ้าว
เฮ้ยมันชน
โอ้ยมันบัฟ
อื้อหือ
มันบัฟพี่มันบัฟ
ไอ้เหี้ย
ยิงมันยิงมันยิงมัน
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ขยับไปหน่อย นี่หัวแตกเลยดิ
โห อะไรกันวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นข้างบนข้างบนเกิดอะไรขึ้น ข้างบนเกิดอะไรขึ้นบ้างโอ้โห
โคตรมัน
มันนัวมาก
รั่วปะ ไม่มี โอ้ยกระสุนหมดเลย จริง
เดี๋ยวลงไปเติมให้ลงไปเติมให้
ยิง เยอะมาก
หืม ทำไมเสียงเพลงมันดีเหมือนเรือมันล่มวะ แต่เรือมันยังไม่ล่มไงปัญหา เพราะฉะนั้นก็โบกต่อไปนะทุกคนสู้ๆ ยิงใต้ท้องเรือพยายามยิงที่จมใต้ท้องเรือ แต่พยายามขับเรือให้ ยิงพยายามยิงที่เดิม
โอเค
อะไรเนี่ย เอาแนบงี้ยิงไงอ่ะ
เฮ้ยกระสุนหมดด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวผมเอาเรือหันออกซ้ายหน่อยนะ
โอ้ยโอ้ยแนบเลยแนบเลย
กล่องนึงเอากล่องนึง โอ้ยโดนเรือหนีบตาย คืออะไร
เฮ้ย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 ใต้ท้องเรือ
นี่เรือ โอ้ยถ้ามีระเบิดสักลูกนะจะแจ่มมาก
เรือเรา
อยากได้ระเบิดไฟมากเลย เอ้าเดี๋ยวนะเมื่อกี้บินมาไม่ใช่เหรอ
มีตัว
โอ้ ล่มเถอะมึงอะ
นานจังวะ
เออรอบนี้โคตรนานเลย
เรือแม่งโคตรโคตรอึด
ไม่เราไม่มีเราต้องยิงใต้ท้องเรือให้มันแบบรัวแบบมากๆอะ แบบย้ำย้ำย้ำแต่ที่เดิมๆอะ
อืม
เพราะไม่งั้นมันจะ repair เรือแล้วมันจะ repair ไวมากไอ้พวกผีพวกนี้เพราะคนมันเยอะอะ มันไม่ใช่คนอะเอาต้องใช้ว่ากระดูกมันเยอะ
บอท <laughs>
เออบอท นี่ไงจมแล้ว
ได้แล้วปะเนี่ย
อืม
เรียบร้อยแล้ว
เออ
ที่สุด
เฮ้ย
กว่าจะได้
อะไรครับเนี่ย
เนี่ยทรัพยากรที่ผมฟาร์มมาเอาไว้สู้กับเรือผี แถมไม่ได้ไปสู้กับคน
<laughs> นี่ก็สุดจะหมดเหมือนกันนะเนี่ย
เนี่ยพี่คิดดูกี่ร้อยนัดอะดูดิเหลือแค่นั้น
โอ้โห